ได้เมนูต้มไก่เด้อทุกคนมื้อนี้ ต้มเครื่องในไก่ ใส่ข้าวอยู่ทางพี่แม่น้องแซมเอาข้าวใส่กล่อง เอาใส่กล่องอันนี้ต้มไก่เนาะจ้ะ ต้มเครื่องในไก่ กินข้าวจั่งได้ทำงานเนาะจ้ะเนาะ ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่ผัวกิน ชีวิตประจำวัน ทุกวันเนาะค่ะเนาะทุกคนจ้า ชีวิตแต่ละมื้อแม่น้องแชมป์ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ตื่นเช้ามาก็ ถ้าบ่ได้ทำกับข้าวก็ออกไปซื้อเนาะจ้ะ มากินข้าวแล้วก็ทำงาน ชีวิตประจำวัน ต้มไก่เมนูส่วนหลายก็กินกับข้าวบ้านเฮาล่ะจ้า กินกับข้าวบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ ตำบักหุ่งเป็นหลัก ผัดก็ต้มผัดแกงจืดก็บ่ค่อยได้กินดอกจ้ะ กินบ่ค่อยเป็นเนาะค่ะเนาะ รสชาติเป็นจั่งใดน้อมาทีนี้ซิมก่อน สุกแล้วทุกคน ต้มแต่เหิงแล้วแหละ แต่พร้อมนึ่งข้าวพู้นจ้ะ เปรี้ยวเปรี้ยว ทุกคน เปรี้ยวมะขามเปียก ใส่มะขามเปียกหลาย ก็มาเฮ็ดแจ่วเด้อบัดนี้ ต้มแต่บ่ได้ใส่พริกเนาะจ้ะ พริกป่นแม่น้องแซมนี่ สิปรุงแจ่ว ปรุงแจ่ว ใส่ผงนัวนิดนึง ใส่น้ำปลาร้า คือหลายแต่น้ำปลาร้าแม่น้องแซม สิบ่เค็มซะบ่แหละ ก็จะเอาหอมใส่เนาะค่ะเนาะ แจ่ว อันนี้คือแจ่วเด้อจ้ะ แจ่ว อันนี้คือแจ่ว น้ำจิ้มเนาะจ้ะเนาะ น้ำจิ้มต้มไก่ ก็จะมาตักใส่เลยจ้ะนี่ น้ำต้ม แล้วก็มะเขือเทศนี่ ตักใส่ในแจ่วเนาะจ้ะ จ้ำเอาไปทีนี้ นี่ แจ่วต้มไก่แม่น้องแซมเด้อนี่จ้ะ เครื่องปรุงก็น้ำปลาร้าผงนัวเท่านั้น บ่มีหยังหรอกจ้ะ พริกป่น เผ็ดข้างมักพริกก็ได้ เผ็ด ไหว เผ็ดจนจวด ใส่น้อยนึงกับเผ็ด แล้วก็จะมาเอาหอมลงไปเดี๋ยวบัดนี้ ใส่ต้นหอม ได้ที่แล้วเนาะทุกคน ได้ที่แล้วก็ใส่ต้นหอมแล้วก็ ตักเสิร์ฟ กินกัน เร่งรีบกับงานแหน่จักหน่อย เอาหอมลง ซื้อมาก็ใส่เบิดเลยจ้ะ บ่ได้ค่อยเฮ็ดกับข้าว เอาไว้เพิ่นก็เสียซื่อๆ นี่คือหอม หอมผักชีกับต้นหอม บ้าน เฮาก็เอิ้นผักบัวกับหอมป้อม ส่ำนี้ล่ะค่ะเนี่ย เสร็จสิ้นแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ ต้มไก่ เครื่องปรุงต้มหยังกับแม่น้องแซมจะใส่น้ำปลาร้าเบิดเด้อจ้ะทุกคน น้ำปลาร้าเป็นหลักเนาะจ้ะ แกงต้มใส่น้ำปลาร้าเบิดเนาะจ้ะ บ่ได้ใส่แต่ผัดแต่ทอด อันนี้ก็คือแจ่ว ข้าวเหนียวก็เต็มกล่องคือเก่า <coughs> ไปกินนำกันเด้อบัดนี้เด้อ หม้อฟดออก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  ตักเสิร์ฟเด้อบัดนี้เด้อ ทุกคนจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้ว ตักเสิร์ฟแล้ว กินข้าวแล้ว แต่หม้อถ้วยข่อย โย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  ตักต้มไก่แล้ว ต้มไก่แล้ว เอาหอมนี่ไปกิน ตักแล้วเนี่ย กินฮอดเที่ยงก็บ่เบิด สามคนกิน พ่อแม่ลูก ใส่แล้วเอาไว้ให้ลูกเบิ่งก่อน ลูกเพิ่นก็จะบ่กินเด้อจ้ะ กึนนี่ ลูกชายก็ได้ กึนเพิ่นก็บ่กินเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นแจ่วเข้ามา สำหรับคลิปนี้ก็ได้จักนาทีแล้วเนาะทุกคนจ้ะ หันมาเบิ่งแม่น้องแชมป์ ยังไม่อาบน้ำ <laughs> นี่จ้ะ เมนูต้มไก่เสร็จแล้ว ไปกินกันเลยเด้อจ้ะเด้อ ข้าวเหนียวเต็มกล่อง ทุกคน ทุกคนเบิ่งข้าวแม่น้องแชมป์ที่พุ่นน่ะ หนึ่งมื้อละทำนี่ละเนาะค่ะเนาะ บ่อาบน้ำ กินข้าวก่อนจั่งอาบก็ได้ <laughs> ทุกคนจ้า มีดจะเอาไปปาดมะม่วงสุก อายทนทนเลย กินให้ทุกคนเบิ่งก่อน ทุกคนจะบ่เชื่อว่า กินข้าวแล้วจั่งอาบน้ำ ป๊าด อื้อหือ ข้าวก็ฮ้อน มันแนวฮ้อน ต้มฮ้อน ข้าวฮ้อน อากาศก็ฮ้อน แซ่บแบบ บ๊ายบาย โบมะม่วงเด้อบัดนี้ มะม่วงกสบ้านเฮา แม่ส่งมาให้ เอาข้าวเหนียวลงไปในหั้นแล้วก็กิน จ้า จ้า ไป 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 ไปกินนำกันจ้า ไป